สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมจานเอนะฮะกับช่องเขาเรียกผมว่าจานนะครับ เช่นเคยครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Call of Duty Warzone นะครับ Pacific นะครับแบบใหม่ เป็นสนุกจริงๆนะครับแต่ว่าบั๊กเยอะอยู่นะครับ ก็ เขาก็กำลังอัปเดตเรื่อยๆนะครับก็น่าจะแก้ไขไปเรื่อยๆครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันสักแมตช์นะครับสองแมตช์แมตช์สองแมตช์แล้วประมาณ ก็ไงก่อนจะไปรับชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูในเกมครับ
กูเลือกลงเต็นท์ที่ไม่มีปืนเลยสัตว์ ขอบคุณ
ไม่มีปืนไม่มีปืน
นั่นดิ
มีคนชุบตรงนี้
เฮ้ยมีคนโดด
เห็นแล้วเห็นแล้ว คนละตี้คนละตี้
อ่ะมีคนบนเขา โดดแล้ว
คนละตี้ตายละ บนหลังคาตาย
เอาวันนี้ขึ้นแบบนี้
เฮ้ยโดนหลังผมโดนหลังเอาไม่ใช่เฮียเครื่องบินในสัตว์
อะไรวะ
บ้านนี้ บ้านหน้า บนเขาก็มี
ก่อนชุบก่อนไปชุบก่อนฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยขึ้นไม่ได้อีกไอสัตว์เอ้ย
มันโดดลงมา สวย
ตั้งไว้ก็ผมเตือนวัน โลโลโล มีชุบมันด้วยนะสองคนนั้นนะ
วิ่งแล้ววิ่งมาซ้ายแล้วครับ
โอเค มีดสตันหายหมดเลย
แตกตี
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง โอ้มึงจะพยายามคลานไปไหนไอ้ควายเอ้ยสัตว์รำคาญนี่หายไอ้เหี้ย มันตีน
ซื้อโหลดกันด้วย
ไอ้เหี้ย อ๋อจะซูมเองทำไมอีกแล้ว
เฮ้ย มันเห็นมึงเหรอวะลี
เออเห็นได้ไงวะ
จะแตกจะแตกหน้าต่าง
คุณตี้มี5ตัว ผมออกขวาให้
มาแล้วอืมไอ้เหี้ยมาเร็วยังวะ
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้สัส
พี่เผาตายนะพี่เผา
ทันปะเนี่ย
แรงนะผมเร็วพี่
เป็นโควิดแล้วเป็นโควิดแล้วติดโควิด
มีปืนแล้ว ได้อยู่ได้อยู่
พี่เผา
แล้ว ติดโควิดแล้ว
พี่เผาทิ้งปืน
ได้อยู่ได้อยู่ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว รอด
ตัว
อุ้ยสองตี้เวรละ เกือบตายสัตว์ สองตี้สองตี้สองตี้
โอ้ยไม่ดาวเว้ย
สองตี้นะเพื่อน ตีขวาโกดนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวตีซ้ายก่อน
เข้าวงก่อนเปล่าฮัลโหล
เออว่ะ
เข้าวงก่อนจะดีนะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ทำให้
เฮ้ย
ใครมีเกาะเต็ม8ขอสักแผ่นสองแผ่น
เหลือ 2แผ่นแต่ตอนนี้ AR หมดแล้ว
เหลือ3แผ่น
เหลือสองแผ่นเหมือน
ไม่
AR เหลือ
กัน
เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้
71นัดสุดท้าย
โดดล้มไปครับทุกคน โอ้ตรงนี้มี quest เอ้ยมีเกาะ
เอ้ยแม่งเอ้ยซูมไปซูมมาอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย อะไรของมึงวะเนี่ย เอ้ยตรงนี้วิ่งแล้วตรงนี้วิ่งแล้ว อยู่บ้านนี้
เฮ้ยมันยิงทะลุนี่เลยเหรอเดี๋ยว
ถอยมาได้ปะ
อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้
ผมดักตัวนี้อยู่
เนี่ยอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งข้างบนข้างบนอยู่ข้างบน
โอ้โอ้โหผมจะแตก
โดดลงแล้วโดดลงแล้วโดดลงหาสีฟ้าแล้วหลังตามวิ่งตามหลังฟ้ามา
ถอย ถอยแล้ว
ขวานี้แล้ว
ผมไม่มีก่อนแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นข้างบนขึ้นมาชั้นสอง
ตาม หลังผมมา
มันวิ่งตามหลังฟ้ามา
ขึ้นมา
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ช่วยซ้ำให้หน่อยครับ ตายหนึ่งสวย ขอกระสุนด้วยกระสุนหมด
วิ่งขวาปะ อยู่ตรงผมสองตัว อุ้ยเหี้ยโอ้โหโคตรเอาล็อกให้หน่อยประตูสีฟ้า
กดตัน
โอ้ย ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ไว้ ตรงนู้นตัวเดียวเหลือตัวเดียว ตรงนั้นแหละ ระวังมึงดูเข้าบ้านไปยัง อยู่ในบ้านนี้แหละอยู่ในบ้านนี้แหละ
หน้าต่างหน้าต่าง นั่นแหละหน้าต่างนั่นแหละ
ถอยมาเลยครับ รอมันลงมา อยู่ต่างชั้นสอง ระวังออกขวานะขวาแล้วขวาขวา ดาวดาวดาว
ต้องเดือด
ขโมยปืนคนอื่นเขามาเล่น โอ้โหเลยนะอยู่ข้างล่างมาก
ไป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  สองตี ส่วนผมออกซ้ายนะ
เยอะเชฟขาย
อุ้ยเหี้ย โอ้จะดาวแล้วไอ้เหี้ยผมไม่สักเดินเพื่อนมายิงก่อนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งยัดแม่งเอ้ย พอแตกแล้ว อะไรวะ ไอ้เหี้ยเพื่อนมันแม่งสักตาดีไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย โรบอทตอดด้วย
อุ้ยเหี้ยเอ้ยเกือบตาย เกิดไหนดิ ไปไหนดีวะทีนี้ตอนนี้ไม่มีของเลย เอาไงดีไปไหนดี
ไปไหนอาจารย์
ไม่รู้ ลงนั้นก็ได้เดี๋ยวผมลงเก็บ เก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ย
มีคนเหรอ
เฮ้ย อะไรมันหล่น ข้างล่างว่ะ
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเฟรเลตตกได้ไงวะ ได้ไหม คนแถวนี้แน่เลยนะ
อ๋อเห็นละเห็นละอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เอาเร็วไอ้เหี้ยแอร์ไต เนี่ยผม mark ให้แล้ว
ข้างบนนั้นเหรอ
มี มันลงมันโดดลงไปแล้ว มีแอร์ไตกัน แม่กูไม่มีปืนอีกไอ้เหี้ยเอ้ย ไปไหนแล้ววะ
อยู่ใต้ตีนผมเนี่ย
ใต้ตีน
โอ้วิ่งไม่โดนว่ะยัดแม่งเอาโหลดก่อนแล้วกัน
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่บ้านนี้
นี่ผม mark ให้แล้ว โดน
เอาโหลดเอาโหลด
ต้องโดน มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไม่เห็น
อยู่ยังอยู่ตรงสะพานนั้นที่เดิม
ไม่เห็นตัวว่ะ
อยู่นี่
ไอ้เหี้ยมาจากไหน
ไว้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 
โอ้ยแม่งแอบยิงกูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงวะ เฮ้ย
มาทำปืนเนี่ย
ต้องไปเก็บบอลตี้ให้หน่อย มา
อยู่แล้ว
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เออ มันน่าจะมาเอาโหลดอ่ะ
ออกซ้ายออกซ้าย
ได้ไหม
โหลดอยู่ไหน
โหลดแถวเราอ่ะ ที่เราไปเก็บอ่ะ
อยู่ใต้ตีนผมละ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันใจเย็น ถ้ามั่นใจก็เอาก่อนก็ได้
ดาวหนึ่ง อยู่ในบ้านนี้ตัวหนึ่ง
มาไว้มาไว้
นั่นแหละบ้านนั้นแหละ ดาวอีกหนึ่ง
อยู่นี้น่ะ
ดาวสองดาวสอง ไว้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 แล้วไว้แล้วมามามาไอ้เหี้ยพอดีเลย
ล้ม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  ไว้ เดี๋ยวมันกระโดดพอดียิงโดนเลย
ดูมันสวนนัดสุดท้ายพอดีเหี้ย
มีคนตรงนี้มีคน
ตรงเรานี่แหละ
ที่ลงอ่ะ คัปเตอร์ลงอ่ะ
ไม่มันตุ่มดมเนี่ย
มัน ลงใส่เรา
ไม่ใช่
ไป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 ซื้อของดีกว่า
เออวงไว้
เฮ้ยบนนี้มีคน
ขึ้นไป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 
มันอยู่ใส่เรายังวะ
ผมโกดแล้วอ่ะ พยายามโกดโหลดแรกเลย
นาคงตายวงไอ้
ไม่ยอมตาย ตายวงอยู่แล้ว ตาย
ร้อย แต่ว่าเราไม่ได้อะไรเลยนะ
ทิ้ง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  ไม่ได้อะไรเงิน17,000แล้วเนี่ย มาร์คทิ้งเลยมาร์คทิ้งให้หน่อย
โอ้ยเราลงฟ้า
มันตายตัวหนึ่งแล้ว
เล่นเลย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  งานหนีก่อน เล่นนะเล่นไปเล่นไป
ตาย
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
หมด เอา
หมดแล้วหมดแล้ว
เยอะแตก
เอ้าเฮียตอน
มีกระโดดลงไปแล้ว ก็แตกแล้วก็แตกแล้ว
เดี๋ยวหมด
เอาดาวไอ้ควาย
เก็บคิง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 
What แม่งร้อง what
เก็บคิงทันไหม คัตเตอร์วะ
ถอย
ฉีกซ้าย เยี่ยอะไรกันวะ
แหละอยู่หัว สวยสวยสวยอยู่ซูยูหน่อยซูยูหน่อยซูยูให้หน่อย
ที่หน้าผมเลยวะ
ได้
โบซูยูให้หน่อยหน้าผมเลย
ไปทางหน้าส้มแล้ว
เออมันหน้าผมเลย เฮ้ย
โอ้ยแม็กเดียวหมดอ่ะ <laughs> ไอ้มันหัว
โป เฮ้ยมีคนลงผม
ยิงดิกล่องมันแตกแล้วเพิ่งลง
I'll turn.
นี่ขวาขวา
ไว้ตัวนี้ไว้ตัวนี้ไว้
ไว้เลยไว้อะ
ไม่ตรงส้มอ่ะเอ้ยตรงส้มไว้ยัง
ไว้แล้ว
โอเคสวย
250 นัดยิงมันอ่ะ
ไม่เยอะจังอ่ะ
100 นัดไงเพื่อน
ไม่ร้อยตีเนี่ยแม่งตีโกด
เก็บโหลดไม่มีโหลด
ตีโกดไอ้เหี้ย
มี AI ไหมมี AI อีกไหม
มี
AR
อยู่มั้งเนี่ย
ไปเอาที่ศพมันเลยก็ได้ครับ
ศพมันเนี่ย
กระสุนผมหมดเลย
ไปแล้วเด้อ
เฮ้ยวงโคตรไวเลยเหี้ย ข้างหลังวะต้องเอาข้างหลังก่อนวะ ตัวเดียว ข้างหลังหรือข้างหน้าก็ได้ อยู่กดดังแล้ว
เออ ไปยังไงวะ
ผมขอรีกระสุนหน่อยนะ บอลตีไหมเฮ้ยเราเล่นตรงนี้ดีกว่าตรงนี้เราก็สวยละ
แล้วผมรอดักไอ้ตัวหลัง
ไหนวะ
ข้างหน้า
ไว้
สวย
มัน
สี่
ยิงใครมันยิงใคร
ละตัวไอ้ตีละสองตัว
เราเล่นตรงนี้แหละเล่นตรงนี้จานตั้งบังเกอร์ตรงนี้ไว้เลย มันยิงมาแน่เก็บบังเกอร์ไว้บังเกอร์ไว้บังเกอร์สำคัญเลยเกมนี้
ใครมียูอีกป่ะ
มี
หมดแล้ว
อ๋ออยู่ตรงร้าน
ร้าน
ยิงได้ไหมยิงได้ไหม
เห็นไหม
ผมดูซ้ายให้นะผมดูซ้ายนะผมดูซ้ายนะผมดูบังบอลตี้ผมดูบอลตี้ ผมดูบอลตี้
โอ้ลืมไปกระสุนเราไม่ค่อยเยอะ จานไม่ต้องดันไปนะจานไม่ต้องดันไปจานไม่ต้องดันไป
อุ้ยเหี้ยดาว
รอให้อยู่ จานไหนอาจารย์ยิงอย่าง
ไม่ต้อง
เฮ้ยเหี้ย
นี้จาน เฮ้ยจานมีคนมาข้างล่าง จานมีคนมาข้างล่าง
ดาว มันแหละแม่งอ้อมเฉยไอ้สัตว์
ไม่เสีย
เฮ้ยผมเล็งทางผมหน่อย ทางผมมีสองตัว
มีคนมาอีกมาอีกคนมาอีก มาแล้วจานข้างหลังจานข้างหลังใต้ตีนผม
เพื่อนเล็งทางผมนะ
หมดไหมเอ้าไม่มีชุบเหรอ
ยัง
เฮ้ยชุบไม่มี
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ชิบหายเอ้า ไปไม่ได้นะผมออกไม่ได้นะ
เล่นเลยเล่นก่อนเล่นก่อนไม่ได้ละ
ไม่มันเล่นเลยก็เล่นก่อนแต่ว่ามันมีทางผม
มันมีตี้หน้านั่นแหละไอ้ตี้ที่ผมยิงอ่ะไอ้ลงร้านอ่ะที่เรากดดู
ยังไงมันโล่งอ่ะเราวิ่งไปอย่างเงี้ยวิ่ง
อ๋ออยู่ตรงบ้านจานตรงนี้ตรงนี้ สามตี้ว่ะ
ต้องออกขวา
ในตี้เนี่ย จานเต็มวิ่งนะผมแอดไปให้ละ
ขวา
วิ่งวิ่งวิ่งจาน เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าไปเล่นในบ้านเข้าไปเล่นในบ้าน
ตายหนึ่งแล้วฝั่งนี้ตายหนึ่งเล่นได้ผมตรงนี้ผมเล่นได้
โอเคโอเค
อยู่มาอยู่บ้านนี้มาอยู่บ้านนี้
เอาตีนี่ว่ะ
เหลือสองตีตีละสอง
เหลือเรากับมันน่ะสองตัวมันอยู่นี่หมดเลย
แป๊บนึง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 ค่อยๆดันนะไม่ต้องดันไม่ต้องดัน ทำเลเราสวยอยู่
นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ย
ไม่ต้องดันไม่ต้องดัน
นี่นะ
เห็นไหมบนหลังคาบนหลังคา
เอา mark จานออกหน่อยดิ
โอ้ยเดี๋ยว มายิงผมอยู่ยิงมาหน่อย
แช่ไม่ได้แช่ไม่ได้
เล่นด้วยได้ไหมครับ
รอแป๊บครับเล่นอยู่ครับกับแชมป์แล้วเพื่อน
เขา เล่นเขา
โอ้ยโอ้ยเฮียเอ้ยยิงมาหน่อยยิงมาหน่อยเทวเร็วเทวเร็ว
ช่วยตัวเองไปช่วยตัวเองไป
ยิงอ่ะยิง วงมาทางเรา
เฮ้ยดาวสองแล้ว
สองทำอะไรไม่ได้
วงมาทางเรา
ปาระเบิดเลยปาระเบิดนะ
ปาระเบิดสตันดักหน่อย
ก่อไม่พร้อมก่อไม่พร้อม
โดนตันโดนแล้ว
2-2เองไอ้เหี้ย
ไว้มันโดนวงโดนวงโดนวง
ไว้เฮียเอ้ย
โอ้ยจาน อุ้ยเสียดายปิดไม่ได้
โอ้
ปิดไม่ได้เวท เอาแล้วผมไปทำปืนก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยทำในนี้ก็ได้
เอามันช้า
โอเคฮะเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมก็ ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะอันนี้ <laughs> ก็ยังไง คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ยังไง ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม